จะดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้าง บุญติดตามกรรมติดตนทุกหนแห่ง กล่าวสวัสดีพี่น้องที่เคารพรัก วันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยครับ รายการอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่า รายการนี้มีสาระดีๆมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยเหมือนทุกวัน อ่ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์น้องหน่อยน้องจะได้มีกำลังใจผลิตคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ บางทีมันเงียบเหงาเหลือเกินเหมือนป่าช้าเลย <laughs> ไม่รู้ว่ามีคนดูหรือเปล่า อืมวันนี้เรามาพูดถึงวัตถุมงคลที่น่าเก็บสะสมนะครับของหลวงปู่จันทร์อ่าหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนะครับหรือหลวงปู่จันทร์เขมิโยนี่แหละ ซึ่งวัตถุมงคลของท่านเนี่ยส่วนมากในปัจจุบันเนี่ยแทบจะหาไม่ได้แล้วถ้าพูดถึงเหรียญเนี่ยรุ่นแรกรุ่นสองเนี่ยไม่ไหวเหลือแต่รุ่นสามเนี่ยแหละแต่เหรียญรุ่นสามได้แยกออกเป็นหลายบล็อกด้วยกัน สำหรับบล็อกที่ผมนำเอามา เสนอให้กับพี่น้องเนี่ยเขาเรียกกันว่า หลังบล็อกทรายนะอืมหรือหลังบล็อกยันสมาคมมาแหละ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้จะแยกออกเป็น หลายกรณีเหลือเกินมีทั้งตัดธรรมดาหลังต่อโค้ดหลังไม่ต่อโค้ด แต่ที่อำนาจเอามานำเสนอพี่น้องเนี่ยมันจะต่อโค้ดนะพี่น้องเห็นไหม โค้ดก็คือตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหลังต่อโค้ดอ่านะครับแล้วมันก็มีไม่ต่อโค้ดด้วย จากนั้น มันจะมีตัดธรรมดากับตัดนิยม <coughs> ตัดนิยมเนี่ยดูไม่ยาก เขาเรียกว่าตัดมีเขา นี่พลิกดูตรงนี้เลย เหนือศีรษะหลวงปู่มานิดนึงพี่ไล่ตั้งแต่เบอร์ตัดไปเลยปุ๊บนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันมีรอยนูนออกมาเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่ามีเขา นะครับเห็นไหม เนี่ยแค่เนี้ยใช้งานได้แล้ว มันจะเป็นรอยนูนขนาดใหญ่นะครับ หรือถ้าใครยังไม่มั่นใจนะ <coughs> นี่ผมมีแถมให้ บริเวณขอบกระหนกเนี่ยนะครับมันจะมีรอยบากเป็นร่องลึกหนึ่งร่องประมาณนี้อันนี้จะพูดถึงแต่ตัดนิยมนะตัดธรรมดาผมไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่า นะครับน่าจะไม่เหมือนหรอกเพราะมันไม่มีเขา <laughs> อำนาจมีเขาไหมไม่มีนะครับนะนี่ เอาวันนี้หมดเวลานาดแล้วนาดเอาเทคนิคดีๆนะครับมานำเสนอพี่น้องเผื่อใช้แล้วมีประโยชน์นะนะนี่ให้ดูเบอร์ตัดก่อน สังเกตตามที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยจบแล้ว ถ้าตัดมีเขานี่เล่นกันแพงอันนี้ถือว่าครบเซตแล้วก็คือหลังต่อโค้ด นะครับตัดมีเขา นะครับมีเขานะไม่มีเราประมาณนี้แหละ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ ค่อยเจอกันใหม่แล้วกันนะจ๊ะนะครับวันนี้ผมเน้นเนื้อไม่เน้นน้ำนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ